สวัสดีค่ะพบกับ Master Certified Used Car สาขาหาดใหญ่อีกแล้วนะคะ วันนี้พบกับน้องพูนค่ะ น้องพูนมีรถสวยๆมาให้ลูกค้าได้ชมอีกแล้วนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Toyota Altis ค่ะตัว หนึ่งจุดหก G นะคะ ตัวท็อปสุดเลยปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันเลยนะคะ
วันนี้พูนพามาชมคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Altis ค่ะ ตัว หนึ่งจุดหก G ปี สองพันสิบหก ค่ะ คันนี้ราคาพิเศษเลยนะคะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ สีเป็นสี silver นะคะ สวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะคะ ภายใน Toyota Altis คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจค่ะ ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดร้อย กว่ากิโลค่ะ ลูกค้าที่มีประวัติดีนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะน้ำมันนะคะ รองรับ อี แปดห้า ด้วยค่ะคันนี้ ในเรื่องของยางอะไหล่นะคะ และอุปกรณ์เสริมแม่แรงนะคะ มีมาให้ครบค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ น้องพูนบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆ แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อมาตามเบอร์ที่แจ้งได้เลยนะคะ หรือถ้าต้องการ walk in เข้ามาที่โชว์รูมนะคะ โชว์รูมอยู่หลังโลตัสหน้ามอหาดใหญ่ซอยช่องเขาค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ